ให้วันนี้เราจะไม่เล่นโทรศัพท์ 12 ชั่วโมง 7:30นะคะ เดี๋ยวเกมจะเริ่มไม่เล่นตอน 8 โมง แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีได้ตอน 2 ทุ่มวันนี้ค่ะ ที่เกมอยากจะทำ challenge ไม่เล่นโทรศัพท์เลย เพราะว่าอยากจะฝึกสมาธิตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราแบบถ่ายฟีด TikTok ถ่าย IG เยอะ ดูโซเชียลมีเดียเยอะมาก ก็เลยแบบอยากจะ cut แบบตัดสิ่งนี้ออกไปเลย ก็คือรู้แหละว่าหักดิบเกินไป แต่ว่าอยากจะลองดูว่าตัวเองจะทำได้ไหม ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กอะเราก็อยู่แบบไม่เล่นโทรศัพท์ยังได้เลย โตมาตอนเนี้ยก็เข้าใจแหละว่ามันมีหน้าที่การงานอะไรใดๆเนาะ เกมก็เลยเลือกไม่เล่นโทรศัพท์นะคะ ตอนที่อัดอยู่เป็นวันอาทิตย์ เกมก็ไม่ได้เข้าออฟฟิศแล้วก็ไม่ได้เจอน้องๆผู้ช่วยนะคะ เป็นวันที่ดีที่เกมสามารถ no phone challenge ได้ค่ะ ก็มีหลายอย่างที่ต้องทำเหมือนกัน วันนี้มีถ่ายงาน influ แล้วก็อาจจะต้องไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นกำลังใจให้เกมด้วยนะคะว่าจะทำได้ไหม โอเค อย่างที่บอกว่าเกมจะเริ่มตอน 8 โมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เกมต้องไล่บอกแบบน้องๆผู้ช่วยหรือว่าแฟนอะไรใดๆนะคะ ว่าเราจะหายไปเขาจะได้ไม่เป็นห่วง โทรมานะ ถ้ามีอะไรด่วน แต่ว่าก็วันนี้ไม่ได้โทรศัพท์นะจ๊ะ แกแฟนฉันส่งมาว่า don't leave me เมื่อกี้แค่แบบว่าเราเผลอเข้าไปนิดนึงแล้วก็แบบแอบ scrolling แล้วอะแต่ว่า scrolling ใน LINE นะยังไม่ได้เข้าโซเชียลมีเดียตื่นเต้นจังเลย โอเค 7:33 นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตอน 8 โมง ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขอนั่งเคลียร์งานก่อนนะคะ วันนี้เกมมีงานที่ต้องถ่ายนะคะ แคปรูปสคริปต์ที่ต้องอ่านไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเราถ่ายเราจะได้ไม่ต้องมาเปิดโซเชียลมีเดียเนาะ คือพยายามจะเคลียร์งานช่วงเช้าให้เสร็จทั้งหมดนะคะ จะได้แบบว่าไม่แตะโทรศัพท์เลย โทรหาแฟนก่อนนะคะ Hello baby.
Hello? ที่รักจะหายไปเลยนะ I'm sad,
You sad?
but I'm going to work and I'm not gonna think about it.
Baby, you have anything to say to my YouTube?
อ้าว Your vlog. I hope you survive. <laughs> Really?
What? <laughs>
I hope you survive and you can do it.
Thank you, baby.
Okay? Talk to you. Okay, มีอะไรโทรมานะ
Bye bye.
Emergency โทรมาได้
Okay, bye bye.
โอเค bye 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 bye.
8 โมงแล้วนะคะ เริ่มไม่ใช้โทรศัพท์และไม่ติดต่อใครทั้งนั้นนะคะ แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าพอแบบไม่เล่นโทรศัพท์แล้วเวลามันผ่านไปช้ามากมากมากทำให้แบบวันนี้เรามีเวลาเหลือเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลย plan ไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาถ่ายงานลูกค้าใน TikTok เนาะอาจจะไปสวนเบญวิ่งเล่นเดินเล่น เดี๋ยวดูกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะแต่งตัวไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่างานลูกค้าคือต้องทำเมนูแบบเครื่องดื่มผลไม้นะคะ ก็อันนี้เสื้อจากร้านเราเองนะคะ Sleepy Murphy แต่ว่าแต่สร้อยนี่ เยอะไปปะ หรือเป็นสร้อยเล็กๆ มันจะน่ารักกว่า เสื้อตัวนี้ใส่ได้สองแบบนะคะ จะเอาลงมาแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาขึ้นมา จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าคือ iPod ก็ไม่ได้เอาไปไม่ได้ฟังเพลง แล้วก็ power bank ก็ไม่ต้องอ่ะ คือแบบเปลี่ยนชีวิตมากที่ต้องเอาไปคือพัดลมนะคะ เพราะเราคิดว่าเราน่าจะเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอาหนังสือไปหนึ่งเล่มดีกว่าเล่มนี้ คือจะจบแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้จะเอาให้จบเลยค่ะ คือส่วนตัวเราแอบรู้สึกว่าหลังๆอ่ะ มันค่อนข้างแบบน่าเบื่อ แต่ว่าก็อยากจะพยายามอ่านให้จบนะคะ ช่วงแรกกับช่วงกลางเรื่องอ่ะ สนุกมากมันมากแบบน่าจะเกือบเดือนแล้วทุกคนที่แบบว่ายังไม่ได้จบเล่มนี้สักที เพราะว่าท้ายเล่มคือแบบมันค่อนข้างช้ามากเลย คือปกติเราเป็นคนอ่านหนังสือไวนะคะ พอเหมือนถ้าเริ่มอืดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเกิดอาการดองแล้วไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่า ทุกคนเราเกือบลืมว่าเราใช้โทรศัพท์จ่ายเงินไม่ได้ เพราะว่าเราไม่เอาไปนะคะ เราก็เลยต้องเอาบัตรเดบิตไปกดเงินแทน เริ่มหิวนะคะขอ ก่อนออกจากบ้านขอแวะทำมัทฉะก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลย เพราะว่าเวลาเหลือเยอะมากๆ โอเค let's do it guys จริงๆที่น่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่มีเพลงฟังอะทุกคนปกติเราแบบติดเพลงมากแบบต้องฟังตลอดเวลาแต่ว่า พอมันไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้วมันก็แบบมันจะเปิดเพลงจากไหนอะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่รู้สึกเหงาตอนนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนเราคุยกับคนดูไปด้วยอะแบบทุกคนที่มาคอมเมนต์อะไรเนี้ยเราก็นึกถึงตลอดนะ คอมเมนต์มันกินใจเรามากเลย <laughs> แบบว่าเขาบอกว่าเราอยู่เป็นเพื่อนกินข้าวนะ fulfill จิตใจมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาเมนต์กัน การออกมาจากห้องครั้งนี้คือไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป รู้สึกไม่เหมือนปกติอะทุกคน เพราะว่าแบบเหมือนมันอยู่กับตัวเองมากๆเลยอะตอนนี้แบบไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยจริงๆ outfit วันนี้นะคะ Let's go ปกติเราไม่เคยเดินมาตรงทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็จะขับรถมาตลอด แต่ว่าวันนี้คือแบบพอไม่เล่นโทรศัพท์แล้วเวลามันเหลือเยอะมากๆจริงๆ ก็เลยตัดสินใจเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วกัน ถึงแล้วทุกคนถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว อันนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรามานะคะ เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ เปิดยังเนี่ย8 โมง โอเค ปัญหาที่หนึ่งเริ่ม เราต้องกดเงินสดนะคะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ไม่ได้ กดเงินมาแล้วนะคะ 1,000 บาท อันนี้สวย สวยขอบคุณนะคะ เอาเป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ตอนนี้เกมกลับมาห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาขอทุกคนว่าเกมจะขอฟังเพลง มันเงียบมากเลยพอไม่เล่นโทรศัพท์อะทุกคนคือฟังนะ คืออีกนิดคือจะไปบวชนิพพานได้แล้ว <laughs> จริงๆก็เลยแบบว่าขอฟังเพลงนิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกมจะไปถ่ายงาน influ ก่อนนะคะ เพราะว่ามีงานลูกค้าที่ต้องส่ง ทุกคนคะแล้วก็อีกเรื่องที่เราสังเกตได้จากการไม่เล่นโทรศัพท์นะ ก็คือเราต้องออกไปกินข้าวข้างนอก เพราะว่าเราไม่สามารถสั่ง Grab ได้ดีเหมือนกันบังคับตัวเองว่าแบบต้องออกไปหาอะไรกิน ไม่งั้นคือหิวอยู่ห้องแน่นอนนะคะ เพราะว่าในห้องเนี่ยมีแค่กล้วยแล้วก็มีอาหารเหลือๆจากเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราต้องถ่ายงานลูกค้าใช่ไหมคะ แต่ว่ารอน้ำแข็งให้มันแข็งตัวอยู่ งานลูกค้าคือเป็นเครื่องดื่ม แล้วเกมต้องทำแบบเมนูอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนหรือว่านี่คืออาการของคนไม่มีโทรศัพท์เล่น โอ้ย น้ำแข็งมันยังไม่เป็นก้อนเลยอะ มีคนโทรมา เกมก็เลยกดรับ แล้วทีนี้มันก็เลยแบบเผลอไปอ่าน noti ที่แบบว่าเพื่อนๆส่งมาในไลน์แต่เกมไม่ได้เข้าโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ได้เล่นส่งข้อความกันมา เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะมาหาอีก แต่ว่าโชคดีที่เราไม่ได้เข้าไป scrolling ในโซเชียลมีเดียก็ยังถือว่าได้อยู่นะคะ ทุกคนฝนตก เย้ เราชอบฝนเวลาแบบอยู่ในห้อง แต่ว่าถ้าเวลาออกไปข้างนอกก็จะ ไม่ชอบ แต่ถ้าเราอยู่ในห้องแบบนี้ เราได้พักผ่อนแบบเต็มที่ ทุกคนคะเราขอถอนคำพูดนะคะ ที่บอกว่าเล่มนี้ตอนสุดท้ายไม่สนุกลองแบบกั้นใจอ่านไปอีกนิดนึงแบบหน้าสองหน้า สนุกมากแบบเกือบร้องไห้โรแมนติกหวีดอะไรใดๆ มันครบมาก อยากอ่านต่อมากแต่ตอนนี้คือต้องรีบไปถ่ายงานแล้วนะคะ อ่ะ มีเรื่องให้ต้องใช้โทรศัพท์ละ คือเพื่อนโทรมา
วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดเจอกันไงวัน
ดิฉันทำ no phone challenge all day อยู่
หยุดน่ะ ไม่เป็นไร
ไม่
แต่ว่ามีเพื่อนได้
มีเพื่อนได้โอเคไม่ผิดเนาะสรุปก็คือวันนี้ไม่เหงาแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนไปหา
เย้ เดี๋ยวเพื่อนมาหานะคะ แต่ว่าก็จะไม่ใช้โทรศัพท์อยู่ดีนะ spend time กับเพื่อนไป โอเค ขอรีบไปถ่ายงานก่อนนะ เพื่อนมารับไปกินข้าวค่ะ เย้ คือขับเลยปะ
ไม่เลยนะคะ
เอาไม่ใช่หรอ
ไม่เลยนะคะ
ไม่ใช่คุณหลวงคันนั้นอะ
ใช่ค่ะ
นี่อยากจะอวด อันนี้เล็บคนละคนนะคะ ไม่ใช่คนเดียวกัน
ไม่เราไม่ได้นัด
ไม่ได้นัด best friend มาก แกพอฉันจ่ายเงินสดใช่ปะ คือมีเหรียญสตังค์ด้วยค่ะ อัปเดตตอนนี้เรามาลองลิปสติก มา
ไปลองกัน influ market influ market
Influ Market คนเยอะมาก เจอเพื่อน สวัสดีครับ ว่าตัวนี้โดนสุดๆอะเล่นโทรศัพท์ได้ตอน2 ทุ่มไง เราไม่มีอะไรทำเราก็
เออเนี่ย
เราคุยกับกล้องทำให้ไม่เบื่อนะ เพราะว่ามีแบบคุยกับคนดู ทุกคน2 ทุ่มแล้ว เย่
ใจเย็นนะลูก
เขาพิมพ์มาว่า waiting to call at 8 ครับ try on นะคะ
Try on haul
เกมซื้อ hoodie มา ผ้าดีมากอะ
เออแต่น่าจะ cozy นะ
ขอ wrap up เรื่องราววันนี้นะคะ ตอนนี้เพื่อนกลับไปเรียบร้อย รู้สึกว่าเป็นวันที่แบบจะบอกว่ายาวนานไหมก็ยาวนานนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย แต่ว่ารู้สึกว่าคุ้มมาก เราชอบตัวเองตอนที่แบบว่าเราอ่านหนังสือแบบสนุกมาก แล้วก็เกือบจะอินกับจะร้องไห้ไปกับหนังสือ เพราะว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้มานานมากในตอนเช้านะคะ ครึ่งเช้ามันจะเป็นความแบบ peaceful สงบ เราคิดว่าถ้าเราอยู่ห้องไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มแบบ down เริ่มอะไรได้แล้ว โชคดีที่บังเอิญนะคะ เพื่อนเราเนี่ยมาหาพอดีวันนี้เราไม่ได้เจอเพื่อนมาแบบหลายเดือนแล้ว ลืมไปเลยอะว่าเราทำ challenge อันนี้อยู่คือมันไม่เล่นเองเลยอะโทรศัพท์ก็คือ มันก็มีบางทีที่แบบเพื่อนเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้หยิบขึ้นมานะเราก็แบบนั่งดูนู่นดูนี่อะไรไปแป๊บนึงแล้วก็กลับมาคุยกับเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่ามันไม่ได้แบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามนะสิ่งที่เรารู้สึกคือเอาแต่พอดีคือเราอะเล่นแบบว่าไม่เปิดทีวีไม่ฟังเพลงไม่สั่งแก๊ปยังไงเดียไม่สแกนเงินจ่ายมันเลยทำให้แบบว่าบางอย่างมันก็อาจจะยากเกินเอาอันเนี้ยมาปรับใช้อาจจะแค่ลดโซเชียลมีเดียไหมไม่ถ่าย TikTok ไม่ถ่าย IG อะไรที่มันแบบในโซเชียลมีเดียอาจจะแค่ตอบไลน์ไหมผู้ช่วยก็โทรมาหาว่าแบบตอบไลน์หน่อยลูกค้ารออยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเราก็นึกว่าเขาคงไม่ทำงานกันหรอกมั้งอาจจะเอางานด้วย happy ดีอ่ะ หลังจากวันนี้เราก็คงจะลดโซเชียลลงแบบจับโทรศัพท์น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะรวมๆเราก็รู้สึกดีนะคะวันนี้แบบไม่ได้แบบว่าทรมานอะไรมากขนาดนั้นตามนั้นนะคะเอาแต่ตรงกลางเนาะอยู่บนความพอดีแค่นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะใครแบบว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเกมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกครั้งที่อ่านแล้วก็ fulfill จิตใจเรามากๆเหมือนกันไปกันแล้วบ๊ายบายเจอกัน vlog หน้านะคะ